อย่างหลวงตาเนี่ยไม่มีอนาคต นะ อยู่เฉยๆเนาะมันเฉยของมันเองอะเนาะ อ่ะ กินก็ได้ไม่กินก็ได้ มีก็ได้ไม่มีก็ได้เฉยๆอยู่อย่างเงี้ยเนาะเรียกว่า อุเบกขาธรรม อ๋อ ดูแล้วเหมือนคนไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่รู้จะไปทุกข์อะไรเรื่องอะไรของมัน ถ้ามันไม่คิดแล้วมันก็สงบแล้ว เนาะ อ่า สิบกว่าปีมาเนี้ย ก็ปกติเหมือนเดิม ได้ทำก็เหมือนไม่ได้ทำ อ่ะ ทำอะไรก็เหมือนไม่ได้ทำ มีอะไรก็เหมือนไม่มีว่าง เนาะ นี่จิตใจที่ฝึกดีแล้วเรานำความสงบมาให้ เนาะ